เอามีอีกมีโจ๊กครับนะเออแกสั่งปลากระป๋องไปด้วยนี่หว่าโอ้โห ฉลาดกะอิ่มเลยนะกะอิ่มเลยนี่นะ <laughs> นมถั่วเหลืองไวตามิลนะฮะนมไทยเดนมาร์กสองกล่องน้ำดื่มสั่งอยู่แล้วน้ำอัดลมน้ำผักผลไม้ยูนีฟปลากระป๋องราดพริกด้วยนะฮะอย่าลืม <laughs> เพื่อความอร่อยเอ้ยเข้าใจนิดๆหน่อยๆได้ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ฉลาด มันใช่ไหมวะ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการมันใช่ไหมวะครับคุณผู้ชม
โอ้ โห ตบมือครับคุณผู้ชม
นะฮะวันนี้อยู่กับผมครับกับพี่ไทยด้วยนะฮะตบเบอร์
ตบอีกแล้วเหรอ
ตบอีกแล้วนะฮะขอพูด้วยปัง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 
ปุ้งปังปุ้งปัง
ปุ๊บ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  นะฮะนับวันเหมือนคนบ้าไม่ไม่ใช่คนประกาศข่าวแล้วเป็นคนบ้าสองคนที่อยู่ในห้องแน่นอนครับมีเรื่องที่ต้องมาถกมาเถียงมาถามกันอีกเช่นเคยกับคำถามที่ว่ามันใช่
มันใช่ไหมวะเอาล่ะ
ไหมวะ เออมันใช่ไหมล่ะมันใช่ไหมล่ะเอาปะล่ะไม่เอาปะล่ะมาดิ
เอาปะล่ะมาดิ
เราหาเรื่องกันเป็นประจำอ่ะคุณผู้ชมฮะก็สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์อะไรนะสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์กลางห้องพิจารณาคดีของศาลอาญาเนี่ยนะฮะตรงรัชดานะคุณผู้ชมนะแล้วคุณเพนกวินเนี่ยนะฮะก็ลุกขึ้นเลยชี้หน้าศาลนะบอกว่าท่านเนี่ยไม่มีความยุติธรรมอย่างนั้นอย่างนี้นะมีเป็นแบบบทความกล่าวร่ายยาวเลยคุณผู้ชมนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหอุกอาจมากท้าทายเหลือเกินทีนี้คุณเพนกวินเนี่ยเขาก็บอกต่อว่าเขาเนี่ยจะอดอาหารประท้วงเพื่ออะไรเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองนะฮะด้วยการไม่กินข้าวอดอาหารแต่ขออนุญาตแต่ขออนุญาตนะฮะกินนมน้ำหวานเกลือแร่ทดแทนโอ้โหมาครบเลยคือกินนมอ่ะมันก็อิ่มอยู่หรอกคุณผู้ชมนะฮะมันก็พอไหวอยู่อ่ะทีนี้ไปดูฮะประเด็นมันอยู่ที่มันมีรูปใบเสร็จร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขังนะคุณผู้ชมของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับที่เป็นชื่อของคุณเพนกวินเนี่ยนะฮะหลายคนน่าจะเห็นแล้วเป็นชื่อของคุณเพนกวินเนี่ยสั่งมาเลยนะฮะเป็นใบเสร็จยาวประมาณก็ยาวอยู่คุณผู้ชมนะฮะหลายรายการเลยคุณผู้ชมฮะซื้อของเนี่ยสองวันเนี่ยรวมกันพันกว่าบาทเป็นพันเลยนะฮะตุนทั้งนมถั่วเหลืองนะฮะนมวัวแดงไทยเดนมาร์กโอ้โหน้ำดื่มนะฮะแถมกาแฟซองมาม่าปลากระป๋องทูน่าซอสแม็กกี้ซอสพริกน้ำพริกก็มีคุณผู้ชมฮะ
ปลากระป๋องทูน่าซอสแม็กกี้ซอสพริกน้ำพริกก็มีคุณผู้ชมฮะโอ้โหย
นะคุณผู้ชมโอ้โห เรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญจุกจุกเน้นเน้นไม่รู้ว่าอดอาหารยังไงของแกผมก็เออผมก็เห็นใจนะคือหิวยังไงก็หิวแน่ๆแหละ ไม่รู้ว่าจะประท้วงยังไงเหมือนกันอ่ะทีนี้ทางด้านของเพจ Facebook Street Hero Project เนี่ยนะฮะก็โพสต์ภาพใบเสร็จรับเงินของร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นชื่อของคุณเพนกวินเนี่ยพริชชิวรักษ์ระบุรายการสินค้าเนี่ยนะฮะดังนี้คุณผู้ชมฮะกาแฟ ทรี in วัน ซุปเปอร์กาแฟราคา แปดสิบห้า บาทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าสองซองสองซองนะ <laughs> สองซองไปเลยแทนข้าวไปเลยนะฮะอิ่มๆเลยฉลาด <laughs> เอามีอีกมีโจ๊กครับนะเออแกสั่งปลากระป๋องไปด้วยนี่หว่าโอ้โห ฉลาดกะอิ่มเลยนะกะอิ่มเลยนี่นะ <laughs> นมถั่วเหลืองไวตามิลนะฮะนมไทยเดนมาร์กสองกล่องน้ำดื่มสั่งอยู่แล้วน้ำอัดลมน้ำผักผลไม้ยูนีฟปลากระป๋องราดพริกด้วยนะฮะอย่าลืม <laughs> เพื่อความอร่อยเอ้ยเข้าใจนิดๆหน่อยๆได้ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ฉลาดคือผมก็กินเยอะเหมือนกันไงคุณเข้าใจเข้าใจคุณเพนกวินอยู่แล้วหิวเออดึกๆมันหิวอ่ะเป็นกำลังใจให้ออกมาจะได้หุ่นดีๆเลยนะคุณผู้ชมนะ <laughs> มีปลากระป๋องราดพริกใช่ไหมมีปลากระป๋องด้วยมีหมูหยองกรอบหมูหยองกรอบด้วยเอาไปทำอะไรวะกินกับโจ๊กเหรอ
ก็ได้นะ
<laughs> เหรอ ไม่มีปลาต้องโกเอาหมูหยองกรอบไปก่อนมีหอยลายลายหอยลายสามรสนะฮะมีเอลเซ่ด้วยมีขนมด้วยเอาค่ะแต่เขาบอกอดข้าวไงว่าเขาไม่ได้นะ <laughs> อดข้าวกูกินขนมแน่นะมีเอลเซ่มีกล้วยตากผ้าปิดจมูกเออสั่งไปด้วยถุงพลาสติกขนาดใหญ่นะฮะอ่ะรวมเบ็ดเสร็จห้าร้อยสิบสามบาทอ่ะทีนี้นอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมยังมีใบเสร็จรับเงินร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขังเนี่ยนะฮะของวันที่ สิบห้า มีนาคมก็เป็นชื่อคุณแพนกวินเนี่ยสั่งอีกแล้วกาแฟ three in one นะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสี่ซอง <laughs> สี่ซองไปเลยนมถั่วเหลืองแลคตาซอยก็มานะคุณผู้ชมนะเออโหยนมไทยเดนมาร์กก็สั่งเซตเดิมแหละประมาณเหมือนเดิมเลยน้ำดื่มนะซีเล็กทูน่าปลาทูน่ากระป๋องนะฮะซอสแม็กกี้ซอสพริกน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาย่างนะยูโรเค้กแหมติดของหวานดูทรงก็ติดของหวานมีต้องมีของหวานติดตลอดเลย
น้ำพริกตาแดงเอาไปกินกับอะไรอ่ะ
เออเนี่ยเออเออน้ำพริกตาแดงกิน
ต้องคลุกข้าววะเนี่ย
<laughs> น้ำพริกตาแดงกินอะไรแอบหยิบข้าวขึ้นไปใช่ไหมแอบหยิบข้าวตรงอะไรนะเขาเรียกว่าโรงอาหารปะตักข้าวตรงโรงอาหารไป
ใส่ถุง
เออสั่งถุงไปห่อข้าวแล้วเอาขึ้นมากินกับน้ำพริกตอนกลางคืนใช่ไหมอันแน่รู้ทันนะเฮ้ยแต่เข้าใจแหละหิวข้าวแหละนะเอออ่ะเป็นกำลังใจให้ทำได้แล้วกันอ่ะนะ <laughs> เฮ้ยแต่เห็นใจจริงๆเออแต่ว่ามีคนที่ที่กรมราชทัณฑ์เขาไปคุยเขาก็บอกว่าเออคุณเพนกวินก็ยังโอเคปกติดีก็น่าจะปกติแหละนะกิน กินขนาดนี้ก็น่าจะโอเคแหละ <laughs> อ่ะทีนี้นะฮะก็แหมสองวันรวมกันพันบาทนะฮะสรุปแกนี่ก็อดหรือไม่อดก็ไม่รู้อันนี้งงไปหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ <laughs> เออก็เรียกได้ว่าอิ่มกว่าข้าวอีกกินกินของกินเล่นจนอิ่มอะ <laughs> นะฮะยังไงก็อยู่ได้นะฮะคุณเพนกวินอ่าไปต่อนะฮะอ่ะขณะเดียวกันนะคุณผู้ชมฮะทางด้าน Facebook ของนายนัสเซอร์ยีมะอดีตหัวหน้ากาดเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปทเนี่ยนะฮะก็โพสต์ข้อความประสบการณ์การดำเนินชีวิตในเรือนจำในตอนหนึ่งเนี่ยเขาก็ระบุว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้ต้องขังหรือนักโทษเนี่ยนะที่มีคนมาเยี่ยมเป็นประจำเนี่ยมีเงินในการสั่งอาหารจากร้านค้าสวัสดิการมากินจะกินอาหารของตัวเองที่สั่งในช่วงเวลาเอ่อ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองเพราะจะได้ควบสองมื้อนะฮะก็คือมื้อเที่ยงและก็มื้อเย็นในเวลาเดียวกันหากกลัวหิวในช่วงขึ้นเรือนนอนเนี่ยนะฮะทางเรือนจำก็อนุญาตแค่น้ำดื่มและนมคนละขวดน้ำดื่มขนาดห้าร้อยซีซีโดยจะต้องเทนมใส่ขวดน้ำเปล่าไว้ห้ามถือไปทั้งกล่องและเห็นว่าหากกินน้อยแล้วไม่ค่อยได้ทำอะไรในแต่ละวันก็ไม่ใช้พลังงานเยอะก็ถือว่าอยู่ได้ก็ลุ้นให้คุณเพนกวินนะยังอยู่ได้อยู่นะเออไม่ให้เป็นอะไรไปซะก่อนนะคุณเพนกวินนะอ่ะก็ต้องรอมาดูนะคุณผู้ชมนะฮะว่าม็อบวันที่ ยี่ สิบ มีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร จะมีความรุนแรงเกิดขึ้นอีกหรือไม่ด้วยนะฮะแล้วก็ทางด้านของทนายอานนท์ที่มีการเขียนจดหมายขึ้นมานะฮะแล้วก็มีทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ออกมาชี้แจงรายละเอียดไปแล้วแล้วก็ต้องรออีกว่าวันที่ ยี่สิบสอง มีนาเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะว่าจะมีการนัดไต่สวนคุณไผ่คุณไม้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าคุณไผ่คุณไม้อยู่ในบรรยากาศช่วงนั้นด้วยก็นี่ก็คือเรื่องราวรวมๆนะฮะของเราผู้ต้องขังของแกนนำก็รอดูกันครับว่าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในรายการมันใช่ไหมวะ
มันใช่ไหมวะ
กับผมพาทิตวิวัฒน์สกุลและก็พี่ไทยด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มันใช่ไหมวะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญทันทุกเหตุการณ์พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสารเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทยจากทิศทางไทย